ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลูกตาลเชื่อมกันค่ะ เราได้ไปเที่ยวที่หัวหินนะคะ แล้วก็เพื่อนก็คือแกไปเที่ยวหัวหินเหรอฝากซื้อหน่อยสัก2ถุง <laughs> อ่ะเราก็เลยซื้อมาไว้กิน1ถุงนะคะ อยู่ที่นั่นจะขายถุงละ100 บาทตามข้างทางเลยเนาะสำหรับใครที่ซื้อลูกตาลมาแล้วยังไม่มีเวลาที่จะทำนะคะ เราก็สามารถแช่ไว้ในช่องฟรีซได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ประมาณ1เดือน ตอนนี้ AP ก็แช่ไว้ 2 อาทิตย์แล้วนะคะเราก็จะมาดูกันที่วัตถุดิบของเราอย่างแรกเลยก็จะเป็นลูกตาลนะคะ ลูกตาลนี่เพิ่งออกมาจากช่องฟิตเลยนะ ก็จะมีความแข็ง ในการแช่ช่องฟิตเนี่ยทำให้เราปอกเปลือกของมันได้ง่ายแล้วก็เร็วประหยัดเวลาง่ายมาก เราก็เอาไปแช่ที่น้ำปกติเลยนะคะ1นาทีเนาะแล้วเราก็จะแกะออกมา เนื้อลูกตาลก็จะไม่หลุดออกมาด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลวันนี้เราก็จะเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดง มันก็จะเพิ่มความหอมหวาน ถ้าใครชอบน้ำใสๆนะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ มันก็จะทำให้น้ำใสเนาะ ต่อไปก็จะเป็นใบเตยค่ะ โอเคก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำการ อุ้ย หลุดหมดเลย เราก็จะมาทำการนะคะ แช่ ไม่เป็นไร แช่นี่ แช่ไว้ประมาณ1นาที แล้วเราก็จะมาปอกเปลือกกันนะคะ หกหมดเลยอ่ะ นี่นะ นี่พอปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขาวโจ๊ะแบบนี้เลยนะคะ ปอกง่ายมากเลยเทคนิคในการเอาลูกตาลไปแช่ช่องฟรีซก่อน ต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นกันเนาะ
หั่นตอนที่ยังแข็งอยู่นี่แหละ มันก็ไม่แข็งมากนะ มันละลายไปเยอะแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ ลูกตาลเชื่อมของเราก็จะเป็นสีน้ำตาลทรายแดงนะคะ หอมมากหอมกลิ่นลูกตาลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็เป็นใบเตย กำลังดีอร่อยหอม ร้อนๆก็อร่อยค่ะ ทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ AP ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย